Thresh คือดวงวิญญาณผู้ไม่ยอมไปสู่สุคติ มันมีนิสัยเจ้าเล่ห์ ชื่นชอบการทรมานผู้อื่น เขาดูภูมิใจในการทารุณมนุษย์ และการทำให้จิตใจของพวกเขาแหลกสลายด้วยวิธีที่สุดแสนสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความเจ็บปวดเจียนตายอันยืดเยื้อยาวนาน เหยื่อของเขาต้องทนทุกข์ไปจนหลังความตาย เพราะ Thresh นั้นทำให้วิญญาณของเหยื่อทั้งหลายผจญความทุกข์แสนสาหัส โดยการขังพวกเขาไว้ในตะเกียง เพื่อทรมานพวกเขาไปชั่วนิรันดร์ ในอดีตกาลเนิ่นนานจนหลงลืมไปแล้ว ชายผู้ที่ต่อมารู้จักกันในนามว่า Thresh เคยเป็นสมาชิกขององค์กรที่อุทิศตนให้กับการรวบรวมและเก็บรักษาความรู้ หัวหน้าองค์กรได้มอบหมายให้เขาคอยเฝ้าห้องลับใต้ดิน ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์เวทมนต์อันแสนชั่วร้ายและอันตรายต่างๆ Thresh เป็นผู้มีระเบียบแบบแผนและความมุ่งมั่นตั้งใจเหนือกว่าใคร ทำให้เขาเหมาะกับหน้าที่นี้เป็นอย่างยิ่ง ลึกลงไปในห้องใต้ดินที่ Thresh คอยดูแล ใต้ป้อมปราการตรงใจกลางของเกาะนั้น ล่ามโซ่ด้วยตราอักขระรูปกุญแจปริศนา และคาถาอันทรงพลัง ทว่า Thresh เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากใช้ชีวิตอยู่ใกล้กับศาสตร์มืดเป็นเวลานาน มันเพียรเสาะหาด้านมืดภายในตัวของเขา วัตถุโบราณเหล่านี้ใช้ความไม่มั่นใจของเขาเป็นจุดอ่อน เยาะเย้ยเขาด้วยความกลัวในส่วนลึกของเขา และคอยย้ำเตือนถึงความขมขื่นในใจเขาเป็นเวลาหลายปี ความมุ่งร้ายของ Thresh เผยโฉมออกมาผ่านการกระทำอันเหี้ยมโหด หลังพรสวรรค์ในการใช้จุดอ่อนให้เป็นประโยชน์ของเขาได้เติบโตจนเต็มที่ เขาบรรจงฉีกหน้ากระดาษจากหนังสือที่มีชีวิตอย่างช้าๆ ก่อนเย็บเล่มเข้าไปใหม่อีกครั้งเมื่อหมดหน้าแล้ว เขาขูดขีดแผ่นกระจกที่ผูกไว้กับความทรงจำของนักเวทโบราณ จนกระจกขุ่นมัวกักขังนักเวทไว้ในความมืดมิด ก่อนจะขัดกระจกให้เป็นมันวาวแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คาถาย่อมอยากจะถูกไล่ออกมาเหนือสิ่งอื่นใด เหมือนกับความลับต้องการถูกบอกต่อ Thresh ปฏิเสธคาถาเหล่านี้อยู่ทุกๆวัน เขาจะเริ่มร่ายมนต์ แต่แล้วก็ปล่อยคำพูดให้ล่วงหายไปจากปาก และหยุดการร่ายคาถาเมื่อถึงพยางค์สุดท้าย เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกลบเกลื่อนหลักฐานการทารุณของตนเอง จนไม่มีผู้ใดในองค์กรสงสัยว่าเขาเป็นมากกว่าเพียงผู้พิทักษ์ที่เคร่งครัดคนหนึ่งเท่านั้น ห้องใต้ดินเองก็ใหญ่โตขึ้นมาก จนไม่มีใครรู้ถึงสมบัติที่เก็บรักษาดีเท่า Thresh อีกแล้ว จนภายหลัง วัตถุเวทมนต์ที่ไม่สำคัญ พร้อมกับตัว Thresh เองก็ถูกลืมไปจากความทรงจำขององค์กร เขาขุ่นเคืองที่ต้องซ่อนผลงานสุดแสนประณีตของตนเอง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเฝ้าจับตาดูล้วนชั่วร้าย ไม่ก็เลวร้ายในทางใดทางหนึ่ง ทำไมเขาจึงไม่ควรมีอิสระในการทำสิ่งที่เขาอยากทำกันเล่า ห้องใต้ดินเก็บรักษาวัตถุเวทมนต์แปลกประหลาดไว้หลายชิ้น แต่มนุษย์กลับไม่เคยใช้ จนวันหนึ่ง มีชายล่ามโซ่ถูกล่างเข้ามาที่อุโมงค์ใต้ดิน เขาคือนักเวทที่ผสานร่างตนเองเข้ากับคาถาใหม่ ทำให้เขารักษาตนเองได้ ไม่ว่าบาดแผลจะร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม Thresh ยินดีอย่างยิ่งกับของเล่นชิ้นใหม่ของเขา คนที่รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดแบบมนุษย์อย่างเต็มที่ แต่ไม่อาจตายได้ ของเล่นที่เขาสามารถทรมานเล่นได้เป็นปีๆ ต่อจากนี้ไป เขาเริ่มด้วยการเลาะผิวหนัง ออกจากร่างของนักเวท ด้วยตะขออย่างเป็นระบบระเบียบ และใช้โซ่ของเขาหวดเฆี่ยนแผลให้ฉีกเปิด และให้มันรักษาตัวเอง เขาเริ่มสวมโซ่ระหว่างลาดตระเวนห้องเก็บสมบัติ ดื่มด่ำในความหวาดกลัวของนักเวทต่อเสียงลากโซ่ของเขาเมื่อเข้ามาหา Thresh เริ่มตีตัวออกห่างจากองค์กรข้างบน เพราะมีสิ่งของล้นเหลือให้ทรมานในห้องใต้ดิน เขาเริ่มทานอาหารในห้องพักด้านล่างของตนเอง ที่อาศัยแสงสว่างจากตะเกียงเพียงอันเดียว เขาแทบไม่ออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินเลย ผิวของเขาเริ่มซีด เนื่องจากไม่ได้รับแสงแดด ใบหน้าของเขาเริ่มซูบเซียว แก้มตอบลึกลง สมาชิกขององค์กรเริ่มหลีกเลี่ยงหนีหน้าของเขา เมื่อมีการหายตัวอย่างลึกลับเกิดขึ้นในองค์กร จึงไม่มีใครคิดตรวจสอบรังของ Thresh เลย เมื่อภัยพิบัติที่เรียกว่าหมอกมรณะเกิดขึ้น คลื่นเวทมนต์เข้าช่วงชิงชีวิตทุกคนบนเกาะ และเปลี่ยนร่างกายให้พวกเขาไม่มีวันตาย ขณะที่คนอื่นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด Thresh กลับเพลิดเพลินไปกับหายนะครั้งนี้ เขาได้ถือกำเนิดใหม่ เป็นวิญญาณชั่วร้าย แต่ Thresh ไม่ได้เสียตัวตนของตนเองไปเหมือนกับคนอื่นๆ ที่ผ่านเข้าไปในโลกแห่งเงา ความสามารถในการหาจุดอ่อน และความรักต่อการทรมานอันโหดเหี้ยมในตัวของเขา กลับถูกเพิ่มมากขึ้นแทน เขารื่นเริงไปกับโอกาสในการสานต่อความโหดร้ายของเขา โดยไม่ต้องหวั่นเกรงต่อการแก้แค้น เป็นอิสระจากขีดจำกัดของผู้รู้ตาย Thresh จึงทรมานได้ทั้งคนที่มีชีวิตอยู่ และคนที่ตายไปแล้ว ได้แบบไม่รู้จักจบสิ้น ยินดีไปกับความสิ้นหวังของพวกเขา ก่อนจะจองจำวิญญาณของพวกเขาไว้ในความเจ็บปวดชั่วนิรันดร์กาล ตอนนี้ Thresh เริ่มออกเสาะหาแต่เหยื่อที่เฉลียวฉลาด และทนต่อการทรมาน นั่นหมายถึงเขาตามหาเหล่าคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเท่านั้น เขามีความสุขที่สุดจากการทรมานเหยื่อ จนพวกเขาสูญเสียความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก่อนเผชิญหน้ากับตะขอที่ปลายโซ่ อันไม่อาจหนีได้พ้นของเขา ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของ Thresh ช่วงแถมตอบ โอเค คอมเมนต์แรก คลิปประวัติตัวละครไม่น่าเบื่อเลยครับ จะได้รู้ความเป็นมาของตัวละครนั่นๆ ดีกว่าเล่นเก่งแต่ไม่อินกับตัวละครที่เราเล่น ก็ยินดีด้วยครับที่ไม่เบื่อกับ ประวัติตัวละครนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นอนไม่หลับครับ แนะนำให้เปิดครับ โอเคครับ ไปที่คอมเมนต์ที่2 ทำประวัติทารอนหน่อยครับ คือจะบอกว่าไงดี คือจะบอกว่าประวัติทารอนตอนนี้มันยังสั้นอยู่ครับ ถ้าเกิดทำตอนนี้พี่กลัวว่ามันจะสั้นไปครับ มันจะมาแค่แว็บเดียวแล้วก็ไป ขอให้มันมีเนื้อเรื่องอะไรที่มันอัปเดตมากกว่านี้หน่อยครับ เดี๋ยวทำให้แน่นอน โอเคครับ คอมเมนต์ที่3 <laughs> อู้ยังยาว โอเค มา เรารับทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ดูทุกวิดีโอของพี่อานหมดแล้ว คือช่องก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ แต่ก็ชอบอยู่ดี คอนเทนต์แบบนี้งัน ขอแนะนำเลยนะครับ ลงแรง The Series อันนี้ปกติทุกช่องต้องมีนะครับ พอหัวร้อนก็ต้องมีอะไรสนุกสนุกทำใช่ไหมะ ชวนหรือสุ่มเพื่อนคนดูหรือใครก็ได้มาเล่น normal ด้วยกัน อะไรแบบนี้ สายแปลกโหด พลาดไม่ได้นะครับ พี่ควรสร้างสโมสรอะไรแบบ UNTADZ มีตัว Z หน่อยดี มีตัว Z ข้างหลังหน่อย มันจะได้แบบอันแตรสอะไรอย่างเงี้ย มัน ติดเลทไปไหนเนี่ย โฮเทล คมระบวย <laughs> คืออะไรวะ ไม่รู้ว่าอะไรต่อดี แต่ก็แค่อยากจะบอกพี่ฮันโซโล ว่าไม่ต้องกังวลเพราะพวกเราจะหัวร้อนไปด้วยกัน แอดมาได้นะเรก โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับ ลงแรง The Series ได้ครับจัดให้ ชวนคนดู ชวนเพื่อนมาเล่นได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ แต่ว่าเรื่องสร้างสโมสรนี่พี่ขอไม่สร้างแล้วกัน <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ดูวิดีโอ หมดทุกวิดีโอเลย โอเคครับ ไปที่ คอมเมนต์ที่ 4 เป็น channel ที่เล่าเรื่องได้น่าฟังมากๆ และทำให้อินในตัวละครจริงๆ ขอบคุณมากๆครับปลอไม่น่าเบื่อเลย เพราะชอบเอาไปฟังตอนนอน เอ๊ยยังไง แต่ฟังแล้วสบายดี ขอบคุณมากๆครับ แต่ฟังไปนานๆนี่ก็อาจจะเบื่อนะ แต่ถ้านอนไม่หลับนี่เปิดฟังเลย เชื่อพี่ <laughs> หลับแน่นอน โอเค คอมเมนต์ที่ 5 พี่ฮอตจะทำคลิป LOL แนวไหนเป็นหลักครับ ถ้าเป็นตอนแรกก็จะเป็นคลิปเล่นเกมครับ แต่ในช่วงนี้ก็จะทำ story เป็นหลักครับ แล้วก็จะลงคลิปเล่นผสมไปด้วย ก็น่าจะประมาณนี้ครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ กับประวัติของตัวละครแล้วก็การตอบคำถามวันละ5คอมเมนต์ โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็พี่ทำเพจไว้แล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกันด้วย ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายระฆังนะครับ เป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า GG นะครับ
Smoke weed every day.